Gang gang หรือเปล่า
Sean on the beat.
Yo ASC THC GANG กูชอบ Smoke weed พวกกูไม่ชอบดีด
อ่า
พวกมึงนั้นควรจะหลีกแก๊งกูนั้นมีแต่beat
Yo
ต่าง จากมึงที่เอาแต่ดีด
yo yo
แก๊งกูชอบดอกไม้พวกมึงนั้นควรชิดซ้ายกระเป๋ากูมีแต่ดอกไม้กระเป๋ามึงมีแต่KM
yeah อ่า
พวกกูนั้นขับBM ปีนี้มาแบบเต็มๆ พวกมึงนั่งรถเข็น พวกกูไม่เคยมองเห็น
yeah
กูชอบเต้นตามจังหวะ มึงชอบเต้นตามมันวัด เดี๋ยวมึงก็เจอกูงัด อยากลองก็เข้ามาวัด เดี๋ยวมึงก็โดนกูสับ พวกมึงนั้นควรสดับรับฟังสิ่งที่กูทำมันกำลังจะดัง สิ่งที่พวกมึงฝันนั้นมันกำลังจะพังTHC GANGดัง พวกมึงนั้นควรระวัง yo อ่อ
K7J TC รนหาที่ตายเดี๋ยวมึงได้ตายคาที่ กูจะลามมาหัวมึงทิ้งแต่เล่นมึงรู้ฟุตบอลเลยว่าไอสัตว์ไม่มีใครช่วยมึงได้โดยสัตว์ช่วยไม่ได้มึงทำให้กูเดือดเองและคนเดียวที่มันจะหยุดกูได้มันจะมีแค่กูกับกูมึงพลาดแล้วไอสัตว์ก็อยากจะลองดีกับกูเพราะตั้งแต่กูเกิดมากูยังไม่เคยมีศัตรู
Yeah
กูยังไม่เคยมีศัตรู
yeah yeah อ่า yeah T9E แกง TC yo ไอ้กระจอยคุยอย่ามาซ่ากับ TC ระวังจะโดนยิงอ่ะเหมือนในเกม PB อ่ะพวกกูอะของจริงมึงจำไว้ให้ดีอ่ะถ้ามึงอะห้าวมาเดี๋ยวพวกกูจะมีคดีโยอย่าทำเป็นเก่งเดี๋ยวได้ไปอยู่ในเจดีอ่ะกูให้มึงหมดทุกตัวกูก็ไม่กลัวมึงอยู่ดีเดี๋ยวมึงจะโดนกูยำแบบดอกกันชลีอ่ะเดี๋ยวพวกมึงระวังตัวไว้ให้ดี พูดได้
Yo ASC Yo พวกมึงมันแค่ไอ้ง่างแกงกูมามึงควรระวัง กูจะซัดหน้าพวกมึงให้พัง ASC ไม่ได้มาลำพัง สิ่งที่ทำมันคือความฝัน พวกกูจะรันจนกว่าสมหวัง กูจะเป็นแรปสตาร์ชื่อดัง พวกมึงนั้นไม่ลงมือทำมึงเองทำได้แค่คาดหวัง ASC จะ flow ให้ฟังกูยังเชื่อมั่นในสิ่งที่กูทำอีกไม่นานเดี๋ยวก็สมหวัง ให้พวกมึงนั้นได้จดจำที่ ในฝันเพราะกูนั้น ASC รามที่เขียนได้มาฟรีๆที่มาของแก๊ง THC มันก็คือดอกกัญชลี yo
Yeah K7J TC พวกมึงก็ได้แต่วิจารณ์ร่างกายก็ครบ32ประการแต่มึงทำไม่ได้เหมือนจานไอ้กูเลยกลับพวกมึงไปขอทานแต่เห่าไปหอนหรือสภาพมึงเสียไอ้สัตว์มึงควรกลับบ้านไปนอนอย่ามาเห่าอย่ามาหอนเดี๋ยวมาเจอคอนปอนทุสมองจะได้หายหลอนกูไปสนดอกมึงจะแน่มาจากไหนกูต่อให้พวกมึงมาห้าเดี๋ยวกูจะฆ่าเองปืนกูอยู่ในปากรับบาดในหัวมึงขาดแรปกูติดหรือไม่ได้ติดตลาดพวกมึงก็ดีแต่ปากก็จะโดนกูกำรำมึงควรคานมากลับพุทธเรื่องมึงจะสะโทสะจำเป็นตะวัดไอ้หน้าสับหลาชัดมาจับทั่วดำยังอ่อนเกินไปไม่ต้องแปลกใจทำไมกูไม่ฟีดไอ้หน้าตัวดีคิดมาเทียบอย่าง คิมเทียบวาสนาพี่ปากไม่ได้กับขี้พวกระเทขามันหักดำก็ไม่มีขีดจำกัดแต่โฟลก็ไม่ได้ติดตลาดแต่โฟลก็ติดอันดับโฟลมึงอยากกระจอกกันหันกากดีไอ้สัน
Yo อ่ะ
Yeah TSC K7J ASC
ที่ไหน
T9E เปล่าเปล่า